Coming like a Hellcat.
เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะจ๊ะเอาชีวิตรอดเหมือนเดิมกับเพื่อนเย่อ่ะ คราวตอนที่แล้วเนี่ยสร้างห้องทิ้งไว้ค้างไว้ทำเสร็จอ่ะมาต่อเลย โอ้ยอย่างมืดเลย อ่า โอเค มาฮะมาฮะโอ้มืดโอ้โหอย่างมืดเลยเย็ดเป็ด วาง โอเค เอ่ออันนี้ก็ อืม โพนี่ก่อนดีกว่าอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมวางพื้นหน่อย วางพื้นกับผนังก่อนโอเค โอ้โหขั้นตอนนี้ใช้ไม้เปลืองมากครับ โอ้ย โอเค อืมอืม ห้องเก็บของก็ประมาณนี้ฮะ แต่ถามว่าเพื่อนผมจะเอ่อเก็บของตรงล็อกมันไหม <laughs> ไม่มีทางครับผมพูดเลยจริงๆยากยากมองเลย ใช่ไหม บี หนึ่ง
ได้
อ่าฮะตามนั้นเลย ผมก็อุตส่าห์จะจะสร้างใหญ่ๆเพื่อจะได้เอิมที่เก็บของเยอะเก็บของรวมๆก็ได้แต่ก็ ขอให้มึงแยกหน่อยนะแล้วดูคำตอบนะครับอืมไม่ครับ ฮะรู้เรื่องเลย ฮะกดซ้าย อ่า โอเคก็อืมอ่ะประมาณนี้ก่อนแหละ เดี๋ยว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  เอ่อ อันนี้ อุ้ยอยากตีด้วยอ่ะขอตีละครั้งหน่อยสิสักทีหนึ่ง
อย่า
<laughs> เออระฆังอันนี้นะเหมือนเดิมแหละขโมยจากหมู่บ้านมา โอเคอันนี้เราเอาเป็นเอาวางแบบเป็นไม้โอ๊กดีกว่า อืม ไม้โอ๊กเป็นเสาดีกว่าอ่าประมาณนี้ โอเค โอเค อืม อ่ะ โอ้ ประมาณนี้ก็โอละ อ่า ไม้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  อือฮึอือฮึอือฮึโอเค ผมมีแววว่าไม้เราจะไม่พอนะเนี่ย ห้องเคียนี่มันใช้ไม้เยอะจัดจริงๆเยอะจริงๆ ก็ไม่โทษใครอะ <laughs> ตัวเองแต่เรื่องสร้างใหญ่เองเป็นไงล่ะ ใช่ โอเค ประมาณนี้อืม เพราะว่าไม้ไม่พอแน่ๆเลยถ้าสร้างแบบนี้ เฮ้ย โอเค ส่วนอันนี้เอ่อ อันหน้านี้ผมว่าเดี๋ยวผม ค่อยมานั่นเพิ่มที่หลังดีกว่าอืม ค่อยเพิ่มเป็นผนังที่หลังข้างบนเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบน่าเบื่อเกินไปมันนั่งสร้างแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวคนดูจะเบื่อเกินไป โอเคสร้างเอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะอืม ไม่ต้องอะไรมากโอเคประมาณนี้ อืม อ่าอ่าฮะ เออเดี๋ยวผมนี่ก่อนนะวางของ เอ่อฐานเดิมต้องลงเออเออน่าจะได้ <laughs> น่าจะนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เออบอสมึงใช้ไม้หมดยังวะ
อย่างอะเหลืออีกเยอะ
เนาะ ไม้ดำมึงเนี่ยนะ เออโอเคไป เอามาสองแตกถามว่าใช้กี่บล็อกเออประมาณแปดบล็อก <laughs> ผมก็ไม่รู้มันจะเอามาทำไมเยอะแยะ อ่าโอเคประมาณนี้ อืม ลงไป อ่าโอเค งั้นประมาณนี้แหละเฮ้ย เนี่ยประมาณนี้มาไปเดี๋ยวผมไปคาบหีบก่อน เออมันเอาตัวคาบไว้ไหนแล้ววะเนี่ย ทำอะไรไว้ อ๋อเออมึงเอาตัวคาบไว้ไหนเนี่ยอ๋อนี่ โอ้ผมว่าต้องทำกล่องเยอะจัดๆเลยนะดูทรงแล้ว เออเยอะไปเยอะไป แล้วก็ประมาณนี้ โอเค ห้าสิบเก้ากล่องว่าจะน่าจะพอ อุ้ย ไม่ใช่เราจะเอานี่แบบเป็นตั้งแบบที่กั้นไง อืม โอเค วางก่อน เฮ้ย อ่า โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะอยู่แล้วมั้ง อ่า เฮ้ย ลืมทุกทีเลย ตาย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  เอาเอาโอ้ เอาอีกแล้ว อีกแล้ว ลืมอีกแล้ว อืม อ่า โอเค ก็ เฮ้ย อ่าฮะ โอเค น่าจะประมาณนี้ก็น่าจะโอแล้วครับ อีกแกะ อืม นะ ปักทอดด้วย แน่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมว่า อืม อะไรเนี่ย เอ่อ โอเค อ้าว ผมจะวางยังไงล่ะเนี่ย อันเนี้ย เอ่อ เอาเป็นทางเดินแล้วกัน อืม เอาเป็นประมาณไหนดีล่ะเนี่ย อืม เดี๋ยวผมคิดว่านะ ผมก็ไม่ได้คิดแผน อันนี้มาซะด้วยสิ เออ เดี๋ยวผมก็จะแต่งให้หน่อยกัน เออ อันนี้สองบล็อก โอเค ประมาณนี้ก็ได้ เอาแกะ อ่า อีก อ่า จะรีบนอนไปไหน เฮ้ย นอนแล้วไง อ่า เพราะว่าเน็ตมันแหลกแน่เลย มันเงียบกริบไม่คุยกับใครเลยเนี่ยตอนเนี้ย ฮัลโหล ฮัลโหล
เออ
โอ้โห
เออ
กูนึกว่ามึงเป็นใบ้ชิบหาย เงียบซะ อ่ะ โอเค ผมว่าประมาณนี้ก็น่าได้ครับ เดี๋ยวผมมาตกแต่งทีหลังเอา อืม ผมว่าตอนนี้เราไปไหนกันดี
นรกเลย
ไป ฮะ เราไปนรกกันดีกว่า อันนั้นเดี๋ยวผมก็ <laughs> เดี๋ยวผมกลับมาทำต่อ เพราะว่าดูจากทรงแล้วกว่าผมจะทำอะไรเสร็จผมว่านานแน่เลย วันนี้เราก็มีแว้นไปนรกกันสักนิดหน่อย ไปไหนวะเนี่ย
หาอาหารจะหมดตัว
เออ เดี๋ยวกูไปรอประตู เราจะไปหาอะไรวะมันเรียกว่าอะไรภาษาไอ้เนี่ย Nether เลยนะ
สัตว์เนเธอร์
เออ นั่นแหละ นอกรอบผมก็ได้ไปหามาแล้วแหละ อืม เฮ้ยแบบนั้นมันขัดใจผมจริงเลย เดี๋ยว <laughs> ผมเอา slab ก่อน เออ slab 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 เอารังผึ้ง เอาเฮ้ย มึงได้รังผึ้งมาแล้วเหรอ อ๋อ slab ปกติ โอ้โห ไม่มีเลย เฮ้ยบอลมึงไม่ได้รังผึ้งมาแล้วเหรอเนี่ย
พลังที่อยู่ในบ้านหลังแรกแหละ
เหรอ
อืม
กูนึกมึงได้มาอีกหลัง อ่า ขัดใจมันขัดใจมันเออ มันไม่ชอบ มันไม่ชอบผมชอบ สวยดิ อ่า โอเค น่า โอเค ประมาณนี้ มันก็ดู <laughs> ผมชักเริ่มมองแล้วว่าแม่งดูไม่สวยเลย ไป รอมันสักครู่ เฮ้ย จะไปยังเฮ้ย
แบบ
เอ้ย ระหว่างรอแม่งก็ อ่ะ เคลียร์ <laughs> ผมเคลียร์พื้นตรงนี้อะไม่ค่อยสวยอะไร เดี๋ยวเอาเป็นอันนี้มา
โอ้กูโคตรแหลก เลยเนี่ยไอ้งอกูวิ่งกระตุกกระตุกเลย
อ่า นั่นนะฮะ โอเค เรียบร้อย อ่า ฝนตกครับ ฝนตกเน็ตปิว อืม ตามสเต็ปเลย เฮ้ย บอลนี่อยู่บ้านปะ
อยู่บ้าน
เออ ถามอย่างอะไรมีแล้ว เอ้ย
อ้าวเว้ย
มี มีก็ได้ เอาบล็อกยามาให้หน่อยดิ
เออ
จะมาตกแต่งกันหน่อยไว้ห่า รับไม่ได้ ทุเรศเกิน เดี๋ยวเป็นดิน เดี๋ยวเป็นหิน ระหว่างรอแม่งลีลา นะ <laughs> เราขุดไปก่อนเลย เออ น่าจะมีจุดนี้จุดเดียวมั้ง ไปขุดก่อน เอามาเยอะเลยนะเว้ย งั้นเดี๋ยวเราจะมาดูเยอะของมัน มันเยอะสักขนาดไหน คอยดู เนี่ยผมนึกว่ามีใคร ผมนึกว่าแม่งมาทำฟาร์มตลอด ผมไม่ยินเสียง เอ็น พี ซี ทำเลย <laughs> ตาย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  เอ่อ ขุดครับขุดขุด
เอา
ไหนวะ บล็อกหญ้าเฮ้ยไม่ใช่บล็อกดิน
โต
มึงได้บล็อกหญ้าไหมกูไหมเนี่ย
ไม่มีกูไม่ มันหมดแล้ว
โอ้ยเป็นเลิฟ เฮ้ยมึงโยนบล็อกหญ้าทิ้งไปทำไมล่ะ เออเอา
มันก็โต
เออเอาครับพี่ผมเชื่อพี่กันแล้วกัน ผมให้บล็อกยาผมให้มันเอาบล็อกยามันเอาบล็อกดินเออดีน่ารัก ผมผมว่านี้เราคงไม่ได้ไป Nether แล้วถ้าผมมัวทำอยู่อย่างเงี้ย
เออ
นะแต่กันนะผมรับไม่ได้มัน เฮ้ยคนหล่อรับไม่ได้มันไม่สวยอะ ไม่สวยเลยสักนิดเลยเชียว โอ้ยไม่สวยไม่สวยเออ โอเคไป เราเบื่อบล็อกแบบนี้จริง โอเค อ่า ไปห้องเก็บของก่อนเดี๋ยวเราไปแว้น Nether กัน บอลพิกัด Nether มันเท่าไหร่นะ
ก็จำไม่ได้
นี่กูต้องเอาไปดูกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ่าฮะเดี๋ยวผมต้องเอาไปดู ต้อง <laughs> เอาไปดูใน Discord ผมลง Discord ไว้ไงอืมเอ่ออยู่ไหนวะเอ่อเอ่อนี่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  ผมลง Discord บอกไว้ ผมไปเจอมา เอ่อนี่ฮะพิกัดนี้ นี่ <laughs> ลบสามร้อย แซดลบร้อยเจ็ดสิบหก เอ่อพี่พี่จะไปไหมเนี่ย
ไปเด็
แม่พี่บอกพี่ไปดีพี่ทำอะไรข้างบนอ่ะ
แอบ
อ่า
ปลูกต้นไม้
โอ้โห คนรักธรรมชาติขึ้นมาเลยเออกูไปรอในนรกก็แล้วกัน เออ แต่ไกลนะที่ผมไปเจอมาเนี่ย อ่ะ ฮายสวัสดีเพื่อนเพื่อนมาทำอะไรเนี่ย <laughs> บอลกูว่าละ iron iron บนโลกมันหายไปไหนหมดอะ ที่หายอยู่ในนี่เนี่ยอันนี้พิกัดเท่าไหร่วะ
เข้าไปประตู
เออเดี๋ยว เออไปทางลบ ลบก็ไปข้างหลัง อ่ะมายังเฮ้ย ไม่กลับเข้าไปแล้วเฮ้ย
แบบ
อ่า
กูปิงเนี่ย
อ่ะฮะตามนั้นเลยอืมฮะ ก็อย่างที่ว่าอะไรมันปิง ปิงตลอดไอ้ห่าว่าไส้เนี่ย ผมเห็นไอ้เธอคว้าแล้วผมอดใจอดใจไม่ไหวจริงๆว่ะจริง ไม่หรอกแม่งให้เวลเยอะดี
กูเปิดกล่องยังเปิดไม่ได้เลยเนี่ย
ซ่อมของง่ายอ่า เอาละครับ <laughs> ตามสเต็ปครับตามสูตรตามนั้นเลย
เปิดกล่องเปิดไม่ได้เลย
เออเอาหาเอาใส่กูด้วยไอ้ห่า ต้องไปทางลบสินะลบร้อยกว่า สัตว์ เออ ลบร้อยเจ็ดสิบกว่ากว่าเราจะเจอโอ้โห <laughs> ท่านั้นน่ากลัวน่ากลัวเฮ้ยมึงได้บล็อกมาเตรียมต่อป่ะน่ะ
ไม่ได้เอามาเลย
อ้าว แล้วเมื่อกี้กูก็เก็บดินไปแล้วซะด้วยสิ เดี๋ยวกลับไปเอามึงอยู่ไหนเนี่ยยังไม่ได้มาใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันชอบไปเสียงตกน้ำตลอดเลยจุ๋ม เนี่ย โอ้โอ้โอ้ มึงเป็นเดอะแฟตหรือไงวะนะฮะ ตัวอย่างกระตุกเลยเพื่อนเออ เออเอาไปประมาณนี้น่าจะพอแล้วไปเลยฮะ ว้าว เพิ่งมีอยู่ในนี้ใช่ไหมเนี่ยช่วยบอกกูที
มีมั้ง
มึงอย่ามามั้งกูเลย ถ้าเพิ่งไม่มีกูนี่น้ำตาไหลเลยเนี่ย ไปเร็ว
แต่
โอเค เออ นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่กูรู้มึงเดินช้าอะไรแล้ว มีปัญหาเหรอเออ อ่ะโอเคนั่นเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนนี้ถึงนะไม่งั้นมัน กินเวลาแน่ๆล่ะโอเค ไปวาร์ปครับวาร์ปแมว <coughs> เอาละฮะ
ยัง
จังหวะนี้ก็เจอแล้วอ่าน่าเห็นไหมน่าโอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแม่
เนี่ยเพียบเลยเนี่ยเห็นไหม เยอะแยะ นี่ครับทางนี้เลยทางนี้เลย
เฮ้ย
แล้วเมื่อกี้ อุ้ย
เว้ยเฮียเบสเบส
เออ
เอาแล้วครับเอาแล้วอ่าทีนี้เราก็ไปล่าเหมือนกันเฮ้ย
เดี๋ยว เออเอออะไรอะ
อุ้ยเฮียไอโฮไอโฮไอโฮเพื่อนมึงอะบอล โอ้โห ทั้งเบสทั้งโฮอันอันนี้ก็ไม่เอา
อันตราย มีทอสว่าทอสอะ
ทอดเดี๋ยวทอดทอดมีอยู่
ทอส ทอส
เอาไป
เดี๋ยวกูไปหาเอ่อ
ที่เกิด
Nether Wart แบบ
เออมึงไปหาที่เกิดเบสด้วยก็ดิ
กูเห็นแล้วที่เกิดเบสอะ
มึงไปไหนวะนั่งไปทางไหนวะน่ะ
เฮ้ย ไม่มีเพื่อน Nether Wart จริงดิวะมันมันแคบอย่าง
ดูวะ
เจอ Nether Wart บ้างไหม
ไม่เจอวะ หวัดดีเพื่อน เอ้ยเหี้ยทำไมกูไม่ให้มึงฆ่ามันวะไอสัตว์เผื่อจะได้หัว
ยังไงที่เกิดเบสกูเจอแล้ว
เออเออดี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 
โอ้ยเหี้ยเต็มเลย
เนาะ
อุ้ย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 ไม่ไหวละไม่ไหวละอุ้ยอุ้ยมึงเห็นกูไหมไฟเต็มตัวเลยเหี้ย
โอ้ย สัตว์ โอ้โหโอ้โห
อู้ อันตรายครับอันตราย เฮ้ยไม่ไม่มีเท่า Nether Wart ว่ะ นี่เดี๋ยวพี่เองพี่มันรถติ่ง อะ
หืม
มึงได้แค่ไฟเหรอ
ได้แล้ว ได้มาแท่งหนึ่ง
เยอะเลย เอามาซักคนสิบสี่อันเลย
เออ นั้นยังไงก็ต้องเยอะอยู่แล้วอะแล้วดวงแล้วลูกตา Enderman แล้วค่อยไป
เดี๋ยวมึงเอามึงเอารถติ้งเข้าไป เดี๋ยวกูไปหา
ฮะ
Nether Wart แบบ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนข้างหลังมึงอะ สวย
น่าเสียดายไม่ได้หัว ไปเลยปะ
ดาบมันดิดาบดาบมึงอะ
ดาบกูให้ไปแล้วไม่เหรอ แป๊บนะ
ไม่มันเข้าเข้าตรงไป
เอา
ดาบมีแล้วมั้งเนี่ยโอเคทับเนตถือว่าโอเค
เออนะฮะ ปฏิบัติการล่าแท่งเบส เริ่มโอ้
เฮ้ยมันภาษามันแคบว่ะมันไม่เจอ
จะโดนเบสฆ่าตายห่าไหมเนี่ย
ไม่ไม่มีแววว่าจะมี Nether Wart
นะไอห่าก็กงกูเจอมาแค่นี้แล้วกูเห็นเป็นที่เดียวที่มีอ่ะ จังหวะนั้นจังหวะนั้นเจอกูไม่คิดอะไรแล้วเจอเจอกูเอาแล้วอ่ะจริง น่าเบื่ออยากไปฆ่ามังกรอยากได้อีไลท่าแล้วเนี่ย อ่าเรารอเบสเกิดเรารอเบสเกิดอืม อุ้ย
Nether Wart จะดีมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่า
โอ้ไม่มีจริงๆด้วย Nether Wart
เนี่ยมันเกิดน้อยๆกันดีกว่า
แย่ว่ะ
สัตว์เกิดเยอะไปก็ไม่ดีหรอก สู้ไม่ไหว
ไม่มี Nether Wart
ไม่มีเหรอ
เออ
เอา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  เออผมลืมไปผมผมไม่ต้องกลัวก่อแตกเพราะว่ามันมีฮะ
จะปรุงยาได้
เจอปะ
Nether Wart มันใช้ไว้ใช้ปรุงยาไง
ไม่มีเหรอ
อืม
แย่ว่ะ
ไม่เป็นไรแท่งไฟก็ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ค่อยมาหาทีหลัง
เออ จังหวะนี้ล่าแท่งเบสรัวๆเลย รอรอสปอน เอ้ย ตกว่ะ อืม ได้ไหมเนี่ย อ่าเฮ้ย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  มึงอย่าลืมนะบอลดาบเทพมึงอยู่ตรงกูนะมึงอย่านะ อย่าลืมนะดาบเทพมึงอยู่ตรงกูนะ
โอ้ย
รอมันเกิดมา
แค่ไม่มี Nether Wart เลยอ่ะ
นะก็กูเจอมาแค่นี้ทำไม่ได้
โอ้เหมือนโดนสะกิดอะ
เย้เด้อ
เลือดแทบไม่ลดเลย
เย้เด้อ พี่ก็เทพเกิน
โดนสะกิดอะ
พี่เทพเกินไปแล้วนะจริง เอาไอ้บล็อกห้าหกนี้ไปสร้างอะไรไปล่ะ ก็แล้ว
ไม่วะ
ทำไมไม่สวยอ่ะ
แต่มันเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสอง
เออไม่รู้ สำหรับกูมันไม่ค่อยสวย
สำหรับกูนะไม่รู้จะมาสร้างอะไรแต่ถ้าตกแต่งเอ่อหน้าประตู Nether ได้ ถูกว่าเรากูว่าตกแต่งประตูหน้าประตูทางเข้า Nether เนี่ยประตู Nether กูว่าสวยนะ ยี่ห้าละ มึงทุบทอดออกงั้นเลยเหรอ
เออจะได้มึน
มึงหาเรื่องให้กูใช่ไหมเนี่ยฮะ
ๆเออแล้วเกาะเทพ กลัวทำไม
มึงเกาะเทพคนเดียวหรือเปล่า มึงดูมึงดูมือฉันให้กูมีอะไรมั่ง เนี่ยป้องกันคงทน
Protection อันปี
ซ่อมแซมแค่นั้นอะแล้วของมึงมีอะไรมั่ง
ก็เท่ามึงเลยมีเท่ามึงเนี่ย
เฮ้ยใช่หรือ
เออจริงๆไอ้เหี้ยแล้ว
เฮ้ยบ้าจัดเลย มึงมาตั๋วกูป่ะเนี่ย ขี้ตั๋วป่ะ อ่า โอเค
ทุบทิ้งแม่งเลย
เฮ้ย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 ไปทุบตรงนู้นน่ะ ถ้ามันไทยตรงนู้นไอ้สัตว์
เฮ้ยมันเกิดช้าจังวะ รีบเนี่ย
ไม่รู้กูหนีละ
จะตีกับดากอนแย่เนี่ย
กูปักไฟกรงนี้ไว้ก่อน สัตว์ อ่ะแล้วก็เหมือนเดิมนะหมดใจขุดไม่ได้จริงๆว่ะแม่มันให้เวลเยอะจริงๆนะเนี่ย Nether quartz เนี่ย
โอเคแต่ไม่มี Nether Wart เลย
อืมแย่แย่แย่ เอ๊ะ Nether quartz กูเรียกถูกไหมเนี่ย
เออถูกเหรอ
อืม
มั้ง
มึงอย่ามั้งกูเลย โอเค
แท่งไฟไปกี่อันละ
ยี่สิบแปด
เออแค่นั้นก็พอละไป
เออ ไปละ ทางกลับทางไหนวะ
เอามา
เดี๋ยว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 แป๊บ
เอ้ยเดี๋ยว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะกูกูกลัวใจไม่ไหวกูพูดเลย
โอ้ย
กูขอโทษกลัวใจไม่ไหวจริง มึงก็รู้กูชอบมาก
ปราสาทเล็กมาก
กู I love มากเลยจริง เดี๋ยวนอกรอบค่อยไปหาใหม่ก็ได้จริง กูหานี่แหละประเด็นเลยสัส แต่กูว่าแต่ต่อไปจะหาเจอไหมเนี่ย เฮ้ยเบสยิงกูแล้วมึงไม่ support กูเลยฮะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนะ
ว่านั้นต้องทำธนูเทพแล้วแหละเอาไว้ยิงมังกร
อืม มึงก็ทำไปเลยเพราะกูขอใช้ดาบมึงก็พอ
โอ้ย
มึง มึงมึงเป็นคนสอยมังกรซะเดี๋ยวกูเป็นคนตีมังกรอยู่ตรงไอ้นั่นไง ทางกลับ
โอ้ยโอ้ย
อ้าวดีนะเว้ย แลกแลกหน้าที่นะเออ
อะไรเงี้ย กูไม่ชอบนรกว่ะกูเกลียดนรก
ไปเลยปะ
แล้วก็ต้องไปหาพวกพิกลินอีกอะ
อืม
ไปเอาทองให้พวกมัน จะได้ Ender Pearl
อ่ะโอเคผมว่าตอนนี้ก็ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วนะ เย้อ่ะขอจบไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเด้อ ดาบอยู่ตรงกูต้องอย่าลืม <laughs> เอาละครับโอเคครับบ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวพานายเรียกว่าเด้อบายจุ๊บจุ๊บเย้